ก็โอเคครับผมวันนี้อยู่กับช่างชาโคราชนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาแก้นะครับรถ อาการสะดุดนะครับคือเวลาเรา บิดไปนะครับตอนสตาร์ทน่ะเบิ้ลปกตินะแต่ถ้าเราเวลาขับนะครับ เข้าเกียร์สองนะครับมันสะดุดตุ๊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 ดอะไรประมาณนี้ครับนิดนึงแล้วมันก็หายนะครับเดี๋ยวผมจะพามาแก้แบบบ้านๆสไตล์บ้านๆเลยนะครับ อ่ะบอลถือกล้องกันหน่อย ก็ ถือว่า ถือขวดน้ำมัน ถือไว้ก่อนนะ นี่ครับ หันมาเนี่ยให้เตรียมขวดน้ำมันแบบนี้นะครับถามว่าใหญ่ต้องต้องต้องเป็นขวดแป๊บโค้กขวดเป๊ปซี่ไหมไม่ต้องนะครับขวดอะไรก็ได้ที่เป็นขวดนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันแบบนี้นะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับแล้วเล็กพอเราจะบีบได้นะครับ แล้วก็หาไขควงแบนหรือว่าไขควงแฉกก็ได้นะครับอันนี้คือทำเองที่บ้านได้เลยนะครับ เห็นสกรูตัวนี้ไหม นี่ครับ ตัวปรับตั้งรอบครับ อ่ะ แล้วก็ดึงออกมานะครับ ระวังมันหล่นนะครับดึงออกมาแล้วก็ เอ่อหาถาด เนี่ยหาถาดนะครับมาลองหรือว่าถ้าอยู่บ้านไม่ต้องก็ได้นะครับ ล้างนะครับทำความสะอาดนิดนึงนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ถ้ามีลม ก็เอาลมเป่านิดนึงนะครับ
ไม่เอาไฟจุดเหรอพี่
อ่าถามว่าทำได้ไหมทำได้นะ แต่ถ้าถ้าคุณอยากทำ ถ้ามีลมเป่ามันจะดีนิดนึง แล้วก็ ใช้นะครับ นี่แหละ ขวดน้ำมันที่เราทำเตรียมไว้นี่แหละที่เจาะรูนะครับ ฉีกเข้าไปในนี้ ในรูในรูที่เราถอดนะครับนี่แล้วเราก็ใช้ลมเป่า อย่าไปอย่าเพิ่งสตาร์ทเครื่องนะครับ เป่าเข้าไปเลย เป่าแล้วก็ฉีดนี้ นะครับ แล้วเป่าออกให้หมดเลยนะ เพื่อเราจะได้ลองทำการสตาร์ทนะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ พอลองเบิ้ลสักหน่อย พอเสร็จแล้วเราก็ทำการประกอบกับคืนนะครับ ก็ใช้ไขควงที่เรามีนะครับ ระวังสปริงหล่นนะจับดีๆนะครับแล้วก็ หมุนนะหมุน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 เข้าไปเลย ให้มันสุดนะครับสุดแค่ตึงมือนะครับแล้วก็เราก็หมุนนะครับ ออกมานะครับสองรอบครึ่งนะครับให้เราดูว่าสองรอบครึ่งนะครับสองรอบครึ่ง นี่สองรอบครึ่งแล้วก็ปล่อยนะครับแล้วก็ลองกดสตาร์ทดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าดูรอบดูดูรอบเครื่องนะครับ ถ้ามันเบาเกินนะครับให้เรามาปรับ
ปรับคู่ตัวเดิม
ใช่ตัวเดิมที่เราหมุนเมื่อกี้ ออกนิดนึงนะครับ แต่ถ้า มัน แรงเกินไปนะครับเราก็ปรับเข้าหมุนเข้า หมุนทีละนิดนะครับนับหนึ่งถึงสิบนะครับแล้วก็หมุนอีกนิดนึงนะครับแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบนะครับแล้วก็หมุนอีกนิดนึงนะครับ ก็ค่อยปรับนะครับเอาเท่าที่ ไม่ต้องให้มันเร่งมาก ถ้ามันเร่งมากเวลาเราเข้าเกียร์ปุ๊บมันจะพุ่งนะครับก็ลองลองทำตามดูครับ หรือว่าถ้าใครไม่อ่าไม่ได้ก็ อ่าลบโค้ด reset ไปด้วยเลยก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่ไม่หายนะครับลบโค้ด reset ไปพร้อมเลย อันนี้คือมาวิธีแก้เบื้องต้นเฉยๆนะครับเดี๋ยวผมลองไปขับให้ดู นะครับ มาถือกล้องมาให้ด้วยเดี๋ยวจะติดติดหน้ารถไปพร้อม ไปถือไปด้วย ลงไม่ไหนกล้อง อันนี้ลองให้ดูเลยนะว่ามันหายไหมเผื่อทุกท่านเออนะครับแล้วเป็นก็ลองทำตามดูนะครับมาเอากล้องมาพี่ดี อันนี้คือตอนแรกนะครับลูกค้านะครับลูกค้าบอกว่า เกียร์สองนะครับเข้าเกียร์สองแล้วสะดุดนะครับมาเดี๋ยวผมจะลองไปลองให้ดูนะครับว่ามันสะดุดจริงไหมนะครับว่ามันหายไหมนะครับ เดี๋ยวลองเลยนะครับ ว่าที่ผมแก้เมื่อกี้มันหายไหมนะครับลองดูนะครับ นี่ดู อ่ามันยังมีนิดๆนะครับมีนิดๆ นี่ครับมันจะมีอาการประมาณนี้นะครับมันจะสะดุดปื๊ดนึงนะครับ แล้วมันก็ไปต่อนะครับเดี๋ยวผมจะลองไป แก้อีกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนแรกปิดไม่ได้เลยนะครับรอบนี้ มีนิดนึงแต่ว่าไม่เยอะนะครับ ตอนแรกคือสะดุดเลยนะ เนี่ยประมาณนี้ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ก็เดี๋ยวผมลอง อีกรอบหนึ่งนะครับทำการแก้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ยังไม่ได้ลองแบบ เบิ้ลแล้วก็ฉีดน้ำมันใส่นะครับเดี๋ยวผมลองอีกนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปลองให้ดูนะครับอีกรอบว่าหายไหมนะครับก็ทำแบบเดิมแหละนะครับทำแบบเดิม โอเคครับผม